เลไอศครีมพี่น้องจับเอาจับเอาเนาะพี่เตียตื่นตดเพิ่นวาจัดไปครับจัดไปจัดไปสุขสุขกายสบายดีเส้นกันครับเพิ่นวาน้องอ้นคำเนาะสุขกายสบายดีไก่ว่าสบายดีน้องโดน,นาพี่ละครเพิ่นว่าสบายดีจ้าโอจิเข้าไปห้าเพิ่นเดีย เออโหลดเพิ่นว่าเฮลโลเอวิวันเพิ่นว่าสบายดีทุกคนเดอ้อเออโหลดเพิ่นว่าเนาะแม่น้ำส้มน้ำหอมเพิน่นพาไปนเด้อสบายดีสบายดียดพี่น้อตพี่สุเพิน่นนะทำไมมีอะไรเมื่อเงาๆเนาะซื้อกระมวลพี่น้องเอายกไนเนาะเออเสียเออเสียเออสุเตียเนาะเออไอเตียซะเาน,เนาะ พี่หนาพี่เกียพิ่นมาก้ค่ะเดินทางโพตรไผ่พี่มอเจาแล้วก็เลยอันหายักษ์ซาเด้นน้อยหนึ่งเนาะสบายดีเด้อไอเกียนขำมังขำโม้ขำระรับสุงได้เด้อสบายดีสบายดียดพี่โน สบายดีเด้อขอบใจไล่ๆเด้ออาบีเด้อคอมเมนต์ใจค่ะขอบใจไล่ๆเด้อที่มาส่งกำลังใจเนะาะพวกเจ้าหันลายจังโม่งก็โทรมาค่อยเข้าไปบ่โทรจากเถือเอ่นอนเนาะนน จับออเดอร์ควีไอเกนขำบางมือกระสุมวงหนึ่งะนะกินข้าแรงแ้วโบ่แคนดีเห็นสบายดีพี่เตี้ยพี่เตี้ยสบายดีด้วยเนาะเตี้ยแม่น้ำส้มน้ำหอมเพล่นเอวหัาวจ้าซงมาใหญ่เน้ะพี่น้องแล้วขอบใจ้ายๆเลย ท oh ี่ไส่ไม่พิ่นาสบายดีทุกท่านจ้าไส่ไม่พิ่นสบายดีเด้อพี่นงยับเอาเด้อจับเอาเด้อพี่น้องฮักผิดเนาะเก็บเอาคนละผิดละผิดพี่น้องจับเอาคนละผิดไปลุ้นพากับเป็นเต็นหยุดหน้าบ้านใจแน่ๆเลยพี่น้องน้ำส้มน้ำหอมเพิ่นหัวเนาะพี่แนนเพิ่นหัวยิงแก้วมาพี่น้อง เมน้องน้ำส้มน้ำหอมพนว่าพี่น้องเนาะมาให้กำลังใจกันเนาะคือเพิ่งเวลาคือหดจังหวงเนาะโอยหาวเถื่อเนาะเพ่อนไอ้บุญมีพนว่าสบายดีสบายดีน้องน้อยไอ้บุญมีพนว่าสนอขอบใจไล่ๆเด้อน้องปุ้ยเป็นเซิร์ฟมังหมูขอบใจไล่ๆเด้อน้องปุ้ยเด้อปะปะฝนเลย สวดตื่นมา 11, สิบเอ็ดสิบส้งหมงพี่น้องชันทีตื่นแต่ละมือสิบพี่ทงองขาเมน้ำส้มน้ำหอมเซิฟม,มังหมูพี่ซีซีพันเซิฟมังแอปปูเดอเมนำ้ำส้มน้ำหอมเซิฟไอเกียนคำพี่นาพันวัสสบายดีขอบคุณค่ะเงินดีเได้รู้จักพนันไอเกียนคำ พี่นาพนวัาสบายดีขอบคุณค่ะยินดีทได้รู้จักพนเอ้อสุผิดพนขึ้นมือได้หมุงได้นะบุงพี่องคำพนวัาสบายดีพี่ทองคำ แม่นองน้ำส้มน้ำหอมพันวัลสบายดีพี่ไส้ไหมพันวัลให้แม่นองน้ำส้มน้ำหอมพันวัลสบายดีพี่ซีซีสบายดีนอนเอสบายดีทุกคนขอบใจไล่ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้น้องนองเนาะ นอนตื่นสวยพี่น้องเพราะว่าบ่ได้ทำงานแล้วก็น,นอนดึกตื่นสวยเนาะตื่นมดดือไร้กว่าสิบเอ็ดดีสบายดีน้องซี่ไพอุตมะเดออ้อเมนน้องน้ำส้มน้ำหอมพ็นเซิฟคิ้งพี่น้องเซิฟคิ้งเซิฟไอซิคิงมากละเซงมากอะอะลตรอตบรีให้หกรวยพี่น้องก็มั่วใจเนาะัาเอาเดอ้อผู้ได้กินเนาะแมนน้ำส้มนำ้มนำหอมเป็นวัสดุทักทายสบายดีกันได้อพี่น้องเด้เอเข้ามาแล้วเนาะ คนพี่ทองคำเดอ้อโดนาพันเสิร์ฟสลับเสิร์บพันยักษ์เขาพูดโดนาพันเสิร์ฟด้งไม้เด้อเดอปดดวงจับเอาเดอ้อเอามากไม้คุ้ยบอลไล่พี่น้องบง่ฮงว่ามันเป็นยังเนาะ พี่น้อยพ่นหัวฮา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 ,า,ามาไอเกนค่ะนี่โบหักยันเนียมบะอนุรักษ์เพิ่นบนเปิด๊ดปิ๊ดบาเปิ๊ดมวลมวลสิบะกินกาแฟได้น้องบ้านเราเนาะสบายดีทุกคนเดอ้อน้องซีไผเพิ่นว่าสบายดีทุกคนน่ะไปย้อนลั่างฮะเนาะแม่น้ำส้มน้ำห้อมเพิ่นเพิ่นเสิร์ฟเค้กเด้อพี่น้อง ที่สมัยเพิ่นไส้ไม่เพิ่นสบายดีโอนจักเทือเนาะแล้วก็เลยมุ่เข้าใจบนได้ขนาดเมีน้องน้ำส้มน้ำห้อมเพินอันนั้นแล้วนี่เพิ่นเก่งเพิ่นเลยว่าสบายดีพี่ตีอ่ะติ๊บคำเพิ่นว่าสบายดีน้องเมีน้ำส้ม พี่ใส่ไม่เพิ่นว่าสบายดีคุณสบายดีสบายดีเพิ่นสมัยสิบะคงหัวใจให้เนะพี่องคำเพิน่นทรงดอกคุณลาพักพี่น้อง ับเอาด้วยจับเอ,อาด้ no. no. า <c oughs> าาวยทุกคนนั่นว่าเนาะเมน้ำส้มน้ำห้อมเนาะเพิ่นว่าพี่สมัยเพิ่นว่าโบหักโบหักเน่เนี่ยโบหัก กันเลยค่ะเพันว่าแต่มักงใหม่นาะบอเอินคือกันเนาะพี่น้องเนาะบ้านพุ่มมาพี่นาเพันว่าขอบคุณเด้อย,ยินดีที่ได้รู้จักเนอ้องไอเกนคำมมมคามาวงไอเกนคำมมมคามาวงเป็นอนาซามีใจไล้ยๆเด้อใจไล้ยๆเด้อเนาะที่มาส่งกำลังใจเนาะใจไล้ยๆเด้อสบายโดนนัดนาะพี่น้องเนาะ สบายดีน้องซี่ไผอุตมะพ,พี่สมัยผลมาสบายดีสบายดีน้องซีซีเด้อสุดเกศซีพี่บุญมีอุตมะสบายดีเด้อซี่ไผอุตมะกินข้าวละบบซี่ไผอุตมะเราขอบใจไล่ๆเด้อน้องปุ้ยเป็นเซิร์ฟมังหมู ใจไล่ๆเด้น้องปุ้ยเด้อดีค่ะน้องน้องจันทีสบายดีพี่สุพิษพี่ทองคำเป็นสบายดีเด้อสบาย,ยสบายดีเออติ้งคนสวยวเข้ามาเด้อเข้ามาเด้อเออรติ้งสบายดีดดแล้วก็เจียนะตํำมะฮุงเนาะต่ำมะฮุงไปเนาะปลากินข้าวแล้วโบ สิภไปอุดตามาะเค็มกระซื้อเตีย้ยคือกันคนข้าสั้นก็นจะเอื่นเตีย้ยสบายดีน้องแม่น้ำส้มน้ำหอมเดออ้ให้กำลังใจเนาะพี่เตยตื่นตุดสบายดีพี่เตยตื่นตุดขอบใจเลยไล่เดอ้อที่เข้ามา ทักทายสบายดีครับ